เลสเตอร์กับฟอร์มที่หายไปหลังจากที่เลสเตอร์แพ้อาร์เซนอลนะครับแบบเกมสู้ไม่ได้เลยนะครับที่ผมดูนะครับ ผมก็ไปดูคอมเมนต์แฟนบอลเลสเตอร์นะครับว่า เขาคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์ท่านแรกนะเขาบอกว่า คนเชียร์ท้อแล้วครับ เกมรุกไม่มีอะไรเลย ขาดเจมส์แมดิสันคนเดียวเกมรุกหายไปเลย แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับ จริงค่ะ เราถึงเคยบอกขาดยูริได้ แต่เราขาดเจมไม่ได้ การเล่นแบบเจมไม่ได้หาตัวได้ง่าย ไม่งั้นทีมใหญ่จะอยากได้ไปทำไมคะคอมเมนต์ต่อมานะครับ ตั้งแต่ดูเลสเตอร์มา มีนัดนี้เกมรุกแย่มาก มีโอกาสยิงแค่ครั้งเดียว คอมเมนต์ต่อมานะครับ แย่สุดๆเลย เราทำอะไรไม่ได้ แต่หลังดีเหลือโดนไปลูกเดียว แอบเสียดายนิดๆเลยค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ แบ็คขวาไม่ผ่านเลย ผ่านตลอด คอมเมนต์ต่อมานะครับ ตั้งรับเกินไป กะจะเสมอ แต่อาร์เซนอลบุกขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ วันนี้ทีมเล่นได้ไม่ดีอย่างที่ผ่านมา สามสี่ นัดที่แล้ว แต่อาร์เซนอลเขาก็ไม่ดีไปกว่าเราเลย ยิงเข้ากรอบได้ครึ่งเดียว ที่เป็นประตู คอมเมนต์ต่อมานะครับ พูดยากครับ นัดเจอสเปอร์ หลังเข้าถึงตัวสเปอร์แก้ไม่ได้ก็ว่าเล่นดี แต่นัดเจอแมนยูก็เล่นเหมือนนัดเจอสเปอร์ แต่แมนยูแก้เกมได้ ก็ว่าหลังลอย เกมนี้อาร์เซนอลเขามาดีนักวิเคราะห์วิจารณ์ก็ว่ากันไปตามที่ดู แต่บอกเลย ในสนามไม่ได้ง่ายขนาดนั้น คอมเมนต์ต่อมานะครับ ใจเย็นครับ อาร์เซนอลปีนี้มาดี ต่อบอลกระโดดเร็ว สูสีแมนซิตี้ ทีมเวิร์กดีที่สุดในลีก เราแพ้ชิวๆก็ถือว่ายอมรับได้ แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับ แต่นัดนี้อาร์เซนอลไม่ได้เล่นดีขนาดนั้น ก่อนหน้าที่เจอเรา ตอนนั้นยังน่ากลัวกว่าอีก แต่วันนี้ดูได้เลย กลางเราตัดบอลอะไรไม่ได้ โค้ชก็ไม่ให้ลูกทีมวิ่งไล่บอลแบบนัดนัดเจอสเปอร์ บางทีนัดแมนยูยังดีกว่าด้วย รูปแบบการเล่นเราใช้ไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขาดแมดิสันเหมือนขาดตัวเชื่อมเกมตรงกลาง ไปสู่เกมรุกที่ดี คอมเมนต์ต่อมานะครับ อาร์เซนอลภายใต้การนำทีมของอาร์เตต้าเนี่ย เป็นทีมที่ครองบอลเหนียว ให้ดูแมนซิตี้ครับ ยังโดนอาร์เซนอลครองบอลถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่แมนซิตี้เด็ดขาดกว่า และอาร์เซนอลแจกโชคให้ ผมว่าเลสเตอร์มาเน้นรัดกุมอาจถูกแล้ว เพียงแต่ขาดลูกสวนกลับคมๆ และไม่มีนักเตะที่สูงใหญ่ไว้บอมหรือโจมตีกลางอากาศเข้าใส่จากแฟนบอลอาร์เซนอลครับ ขอไว้หน่อยนะครับ วันนี้ความจริงเลสเตอร์ก็เล่นไม่ใช่ว่าแย่นะ เล่นดีพอสมควรในรูปแบบของทีมที่เป็นรอง ไม่เช่นนั้นก็คงไม่แพ้แค่ลูกเดียวหรอก แต่ถ้าเจอทีมระดับเดียวกันหรืออ่อนกว่า รับรองเลสเตอร์ชนะครับ ขอไว้หน่อยนะครับ น่าจะเป็นเพราะนัดก่อนเจอบอลสวน นัดนี้เลยเล่นแบบระวังไม่บุกมาก เพราะถ้า press สูงแล้วหลุด มันจะมีพื้นที่ให้เขา แต่พอตามหลังแล้วมันต้องเอาคืน เลยยอมเสี่ยง เลยส่งวาร์ดี้ลงมา ก็คอมเมนต์ที่เหลือนะครับ ก็เรียกได้ว่า อยากให้เลสเตอร์มีฟอร์มที่ดีกว่านี้นะครับ อยากให้แบบเจมส์แมดิสันลงมา แล้วก็อยากให้แบบ นักฟุตบอลเลสเตอร์แต่ละคนมีฟอร์มที่ดีขึ้นนะครับรวมไปถึงการพูดถึงแบบ โค้ชนะครับ นักเตะหลายๆคนที่รู้สึกว่าฟอร์มจะถอยลงไปนะครับ หรือว่ากลัวหรือว่าฟอร์มที่แบบเคยดูดีขึ้นมานะมันหายไป หรือการที่แบบเจอทีมใหญ่กว่าการที่ไม่มีการแบบรูปแบบที่จะสู้ทีมใหญ่ได้นะครับ สำหรับมุมมองส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่าเลสเตอร์เนี่ยเป็นทีมที่ทีมใหญ่ทุกทีมกลัวอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ในช่วงเนี้ยเราจบไม่คม ปกติอะเวลาเจอทีมใหญ่ถึงถึงถึงเราจะแพ้อะแต่เราจะยิงได้ สังเกตไหมครับเลสเตอร์ไม่ว่าเจอทีมไหนอะ เราจะยิงได้แน่นอน แพ้ชนะไม่รู้นะครับ รู้ว่ายิงได้แน่ แต่คราวเนี้ยจังหวะแบบคมๆมันหายไปนะครับ ตั้งแต่นัดที่เจอแมนยูอย่างเงี้ย ที่จังหวะอีเฮนาโชเขาแบบโหได้ได้จบ สามสี่ ครั้งนะแบบจ่อๆเลยนะครับ มาถึงก็แมนยูนะมีโอกาส แต่ว่าก็ไปไม่ได้นะครับ พอ เทนฮากนะครับโค้ชแมนยูแก้เกมมาครึ่งหลังโอ้โหคนละเรื่องเลย แล้วก็ต่อมาที่อาร์เซนอลนะครับที่แบบ เรียกได้ว่าเราเหมือนกับว่าฟอร์มมั่นใจมันหายไปนะครับ ก็แบบกลัวนั่นกลัวนี่หมดเลยนะครับ แบบว่าไงอ๋ออาร์เซนอลมีตัวเก่งอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราไม่มั่นใจ สุดท้ายเนี่ยมันก็แบบความคมมันหายไปกลายเป็นเล่นระมัดระวังโดยที่ ไม่ได้ใช้ฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองในการต่อสู้กับอีกทีมนะครับ เพราะว่าแบบกลัวว่าเขาจะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ที่จริงแล้วฟุตบอลมันก็ต้องเสี่ยงแหละ แต่ว่ามันจะต้องเสี่ยงแบบมีวิธีการแล้วก็เห็นผลชัดกว่านี้นะ ผมคิดอย่างนั้นนะ ก็เรียกได้ว่าผมคิดว่าเลสเตอร์เขาเตรียมทีมมาดีแล้วนะครับ โค้ชก็ต้องมีความรู้มีความสามารถอยู่แล้ว แต่ว่า พอเจอทีมที่มีนักเตะที่เก่งที่แบบ สองคนเอาไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกแล้วแบบเป็นทีมที่ได้เป็นทีมต่อบอลไว มันทำให้แบบ เข้าระบบเข้าแท็กติกไม่ทันนะครับ แบบว่าไง เข้าไปแย่งเข้าไปสกัดไม่ทันจะแย่งบอลก็โดนแบบโดนพลิกหลอก โดนส่งบอลคืนหลัง ทำให้เราอาจจะเปิดช่องว่างให้เขาเล่นง่ายอะไรอย่างนี้นะครับ แบบเราก็เลยโดนบุกเอาบุกเอานะครับ แล้วก็พละกำลังก็ ค่อยๆน้อยถอยลง ซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่เราควรปรับนะครับคือ จบคมๆนะครับ คือเรามีจังหวะแล้วแต่ว่าจังหวะมันไม่คมไงและอีกฝ่ายมันมาเกมรับมันสกัดดีมันอะไรอย่างเงี้ย มันเต็มตัวอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นบางทีต้องมีลูกลูกพลิกแพลงเออ ลูกพลิกแพลงนะครับ มันถึงเป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมเจมส์แมดิสันถึงสำคัญ เพราะว่า เขาเป็นตัวพลิกเกมพลิกบอลเก่ง แล้วก็แบบลูกพลิกแพลงเขาจ่ายได้นะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปเลยนะครับ ก็ทุกคนคิดเห็นกันบ้างครับ ใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์ช่อง Aoey Thinking ด้วยนะครับ